ไขว้เปแม่เคยกล่อม ลูกนอนแม่เบิ่งหนัง แก้เหงา ชีวิตแม่ลูกอ่อนนี่ล่ะพี่น้อง ถ้าลูกนอนก็พอได้รีแลกซ์ กับเบิ่งโทรทัศน์ เบิ่ง เล่น เช็คเฟซ เช็คหยัง <laughs> ยามกลางเว็นลูกนอนดีอยู่ครับผม แต่ว่ายามกลางคืนนี่ก็อาจสิเมื่อยแหน่ เพราะว่าเพิ่นตื่นมาเล่นตอนดึกๆ เนาะ บ่ได้พาไปไสพี่น้อง ขายของพร้อมเด้ บ่แม่นนั่นซื่อๆ ขายของพร้อม พอลูกนอนกลับมาพิมพ์ขายของ อาจสิตอบช้าแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขออภัยไว้นำ สำหรับคนที่แอดไลน์เข้ามาถามเรื่องไส้กรอก ถามเรื่องหมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียว แพรวาอาจสิตอบช้าจักหน่อย แต่ว่าก็ตอบทุกอันนั้น พอดีให้น้องเนเน่นอนก่อนจั่งซี้แหม ถ้าลูกเพิ่นนอนแล้วเพิ่นก็จั่งสิตอบ คันซั้นก็แอดไลน์มาหาตาหน่อยก็ได้ เบอร์โทรตาหน่อยมันก็ขึ้นแอดไลน์นะพี่น้อง กะเนาะ ถ้าอยากสั่งกับแพรวาก็สั่งครับผม กะเจ้าเดียวกันนี่ล่ะ เก็บเงินหม่องเดียวกัน เพราะว่าสั่งกับตาหน่อย ตาหน่อยกะบ่ได้จับเงินนำดอกพี่น้อง เป็นลูกจ้างเพิ่นอีกเทื่อ ผู้ใดอยากได้ไส้กรอก ฝ่ายบริหารกับฝ่ายลูกจ้างกะเนาะ มื้อนี้ก็ส่งของเรียบร้อยตั้งแต่เช้าๆ พู้นละ มื้อนี้โชคดีๆ เนี่ย กะส่งของแล้วกะได้มาเอาลูกซอยแพรวาเนาะ เอา ยิ้ม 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 ยิ้มอะไรลูก นอน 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 ไม่ต้องยิ้ม พ่อแม่เขาขายของอยู่ <laughs> ช่วงนี้หาค่าขนมให้หนูก่อน เก็บไว้ให้หนู เราต้องขยันนะ เนเน่ต้องช่วยพ่อขายของนะ รู้ไหม ถามก่อน ฮะ ถ้างั้นไม่มีบ้านอยู่นะ <laughs> หัวเราะอีก <laughs> ฮะ เฮ้ย หัวเราะอีก เราต้องช่วยกันขายของนะ รู้ไหม เนเน่ต้องบอกหวยพ่อด้วยนะ กะเนาะ กะบอกข่าวเล่าแจ้งพี่น้อง ลางคนอยากได้ปลาส้ม เนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว แหนมกะขายเด้อพี่น้องเด้อ แหนมตาหน่อยขาย 10 อัน 200 ครับผม แหนมหมู 10 อัน 10 ห่อ ห้าห่อ 100 ครับผม เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ แหนมอิหยัง เฮ้ย ยายเฮ็ดแหนมอิหยังเกาะ
แหนมตุ้ม
แหนม เขาเอิ้นแหนมตุ้มบ่ เออ
ตุ้มใหญ่
ห้าห่อ ห้าตุ้ม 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 แต่ว่าตาหน่อยขาย 10 ตุ้ม 200 เด้อพี่น้องเด้อ ตาหน่อยเอามาแกล้มเหล้ากินอยู่มื้อวาน สามสี่อัน <laughs> แกล้มเบียร์กิน โอ้ย แซ่บขนาด เอาไปกินกับข้าวก็ได้ ผู้ใดสนใจก็สามารถสั่งได้เด้อ เดี๋ยวจั่งเบิ่งในช่องหน่อยกินเที่ยวแล้วกัน เดี๋ยวตาหน่อยสิโปรโมทอยู่เนาะ โอเค พามาเบิ่งเนเน่ซื่อๆ ลูกว่างแม่ก็ขายของธรรมดาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง กะสิยากแหน่ เพราะว่าเฮาขายของเฮาก็ต้อง ก็อาจสิตอบช้าตอบนั่นเนาะ ก็ขออภัยไว้นำลูกค้า แต่ว่าก็มีแต่พี่แต่น้องนี่ล่ะซอยอุดหนุน แค่ว่าก็ยามนั้นก็ตัดออเดอร์ แล้วก็เพิ่นก็สิมารวบรวม จั่งวันเสาร์ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์จั่งซี้ เพิ่นก็รวมเป็นยอดวันจันทร์มื้อเดียว เพิ่นก็อาจสิเทิงเลี้ยงลูกนั่นแหน่ เพิ่นก็อาจสิล่าช้าแหน่นิดนึง แต่ว่าวันจันทร์ทันทุกเจ้าครับผมเนาะ ไปก่อนพี่น้อง ให้เนเน่นอนก่อน เพิ่นเพิ่งกินนมอิ่ม เดี๋ยวมื้อแลงสิไปซื้อไก่มาให้แพรวาต้ม เพิ่นอยากกินต้มบ่แพรวา อยากกินต้มกับข้าวหุงบ่ ซดน้ำเนาะ ปิ้งไก่ก็กินแล้วมันแห้ง ก็เลยสิต้มเนาะพี่น้อง โอเค ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับ ไปก่อน สวัสดีครับ